สวัสดีครับผมครูเอกนะครับประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องแลกเปลี่ยนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับเจอกันเป็นประจำทุกวัน เจ็ดนาฬิกาทางช่อง YouTube ครับผม วันนี้นะครับเป็นเลขกลุ่มที่ขอมาทางช่อง YouTube เช่นเคยนะครับกลุ่มเลขวันนี้คือ หกแปดแปดเก้า นะครับ หกแปดแปดเก้า ครูเอกตั้งชื่อว่า อลังการอย่างดูดีคล้ายๆกลุ่มเมื่อวานนะเมื่อวานก็หกแปดเหมือนกันแต่ลงท้ายหนึ่งสองวันนี้แปดเก้าครับจะเป็นอย่างไรมารับฟังรีวิวกันเลยนะครับ พื้นฐานเลขกลุ่มนี้นะครับประกอบไปด้วยเลขคู่สามคู่นะไม่ซ้ำกันเลยก็จะมีหกแปดแปดหก แปดแปดแล้วก็แปดเก้าเก้าแปดนะครับใครอยากชมรีวิวเลขคู่เนี่ยกลับไปดูย้อนหลังที่ช่องครูเอกได้หรือใครอยากชมรีวิวสามตัวนะหกแปดแปด แปดแปดหก หนึ่งกลุ่มแล้วก็ แปดแปดเก้า เก้าแปดแปดอีกหนึ่งกลุ่มนะครับผม อ่ะเรามาเจาะตำแหน่งเกี่ยวกับกลุ่มนี้กันเลยหกแปดแปดเก้านะครับอะไรยังไง เกี่ยวกับอลังการ อย่างดูดีนะครับ พอพูดว่าอลังการอย่างดูดีแน่นอนว่าได้ทั้งหน้าทั้งหลังซึ่งการแต่งกงแต่งกายบุคลิกท่าทางแล้วก็วิธีการคิดของกลุ่มนี้ เป็นได้ทั้งหน้าทั้งหลังเอาพอพูดถึงสี่ตัวหน้าก่อนเลยแล้วกันบุคลิกเนี่ย เปิดมาเห็นหน้าครับออร่าออกเลยโดดเด่นดูดีแต่งตัวนี่จัดหนักจัดเต็มเป็นคนที่ประมาณว่า เขาเรียกว่าล่าเริง ล่าเริงเกินเบอร์ <laughs> นึกออกใช่ไหมครับเป็นคนชอบเข้าสังคมพูดคุยกับใครก็จะแบบว่า เปิดเผยเป็นคนค่อนข้างจะเปิดเผยตัวเองเต็มที่พอสมควรเหมือนกัน นะครับแต่ว่ามันจะมีอย่างหนึ่งคือเขาจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาจะดูมีความดุดันดุดันดูความมีอำนาจมีบารมีดูความเป็นผู้ใหญ่ในนั้นแต่ว่าแน่นอนว่าเนื่องจากว่าท่าทางเขาเป็น ดู เห็น first impression มันดูสะดุดตามันดูดีอ่ะนะครับผิวพรรณเปล่งปลั่งดูมีออร่าออกอ่ะแต่ว่าพอเห็นปุ๊บสังเกตดูที ผมว่ามันเหมือนกับ ในมุมของมุมมองของผมนะผมว่ามีลักษณะเหมือนกับ อย่างถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยผมให้มองทรงแบบคุณบุ๋มปนัดดา แกดูดีแกดูสวยไหมแต่แกดูมีความเป็นออร่าของความเป็นผู้ใหญ่อยู่ในนั้นอ่ะแฝงอยู่ในนั้นลึกๆความเป็นผู้นำความเป็น หน้ายำเกรงอยู่ไกลๆอยู่ในนั้นแต่แกดูดีมาก ประมาณนั้นหรือเป็นพวกถ้าจะเทียบกันเป็นก็พวกนักการเมืองที่เป็น สตรีนะครับ ประมาณนั้นนะพวกนายกนายกผู้หญิงอะไรเงี้ยจะไม่พูดถึง <laughs> ช่วงนี้ช่วงเลือกตั้งด้วยนะอาการจะเป็นทรงแบบนั้น แต่บางคนก็จะมองว่าเอ๊ะบางคนก็ทรงไม่แบบแต่คืออันนี้คือมองภาพรวมนะ ว่าภาพเป็นเหมือนผู้หญิงที่ดูมีอำนาจ ถ้าถามว่าถ้า ถ้าให้ผมเลือกกับผู้หญิงที่ดูมีอำนาจมีบารมีเทียบกับกลุ่มหงที่เขาว่าสองแปดเก้ากับไอเนี่ยหกแปดแปดเก้าเนี่ยผมชอบกลุ่มนี้มากกว่าอ่ามีความเป็น เหมือนมีออร่าของความเป็นผู้นำอยู่ในนั้นนะมีความเป็นผู้ใหญ่แฝงด้วยมีความดุดัน ในทีแฝงด้วย คือหน้าถึงจะดูดีดูหน้าตาสวยอะไรยังไงแต่ว่าการที่เขาแสดงออกมันดูน่ายำเกรง นะครับนี่คือด้านหน้าก็เป็นสายจะบอกว่าสายเสน่ห์ก็ได้เพราะมันมันมีท่าทางที่อ่อนโยนแฝงอยู่ด้วยแต่ว่าถ้าเป็นถามว่าเป็นสายแบบ บริหารสายอะไรพวกนี้ได้ไหมได้ถ้าเป็นผู้ชายใช้ก็ก็ได้เช่นเดียวกันผมว่าก็จะดูซอฟต์ลงกว่าพวกเจ็ดแปดเก้า นิดนึงแต่ก็ยังดูดูด้วยความเป็นแบบมีความดุดันเป็นผู้นำอยู่เช่นเดียวกันนี่คือด้านหน้านะ แต่แต่แต่แน่นอนเรื่องที่ชัดๆสุดก็คือแต่แต่งตัวนี้จัดหนักจัดเต็มแน่นอนเป็นคนที่ full option ตลอดเวลานะครับจะไปไหนก็ใส่สูทถ้าเป็นผู้หญิงก็แต่งตัวแบบเต็มยศอะประมาณนั้นนะครับ อ่ะนี่คือด้านหน้า ส่วนด้านหลัง อลังการแต่ดูดียังไง ไล่ไปทีละตัวนะครับไล่ไปทีละตัวคนลงท้ายเลขเก้าครับจุดเด่นอยู่ที่รักอิสระสันโดษสัมผัสไวนะครับลางสังหรณ์ดีอ่านใจคนเก่งนะครับตัดสินใจอะไรเนี่ยมักจะใช้ความรู้สึก คืออย่างที่ผมบอกหลายๆคลิปว่าเลขเก้านี่คือ possible way การทำอะไรตัดสินใจอะไรมักจะเป็นไปในทางที่เป็นไปได้แล้วมาคู่กับเลขแปดซึ่งจริงๆแล้วคู่แปดเก้าเก้าแปดอยู่ท้ายที่ผมชอบชอบอันดับต้นๆเลยเพราะว่าเป็นคนที่หาทางออกเก่งแล้วก็สร้างโอกาสนั้นได้ดี ถ้าช่องนั้นไปได้เขาไปเลยทันทีทันใดแปดเก้าเนี่ย ช่องนั้นทำได้ทำ ตัดสินใจปุ๊บทำปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เป็นนักบริหารจัดการที่ไม่เคยตันอ่ะ มันต้องมีทางออกมีทางเลือกมีวิธีการมีการบริหารจัดการแบบนั้นนี่นี่นี่ ไปเรื่อยๆหัวไบรท์นะครับหัวไบรท์ไม่พอแถมตัดสินใจอะไรต้อง เบ็ดเสร็จเด็ดขาดจัดไปเลย ใจใหญ่มากๆแล้วไม่พอตำแหน่งต่อมานะตำแหน่งต่อมาการถ่ายทอดเป็นเลขแปดอีก พอการถ่ายทอดเป็นเลขแปดปุ๊บก็คือ คิดวางแผนบริหารจัดการยังไงคิดเรื่องอะไรได้ต้องทำ กระจายออกไปว่าจะตอนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เรียกได้ว่ามีพลังงานที่อยู่ภายในตัวเพื่อจะจะ นำเสนอตัวเองในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำนะออกไปทันทีทันใด แล้วการนำเสนอนั้นก็คือมาตกตรงตำแหน่งที่เป็นเลขหกนะ งานอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการสร้างสรรค์ออกมาแล้วดูดีทุกอย่างทุกประเภทนะครับ ออกมาแล้วทำออกมาแล้วแบบเขาเรียกได้ว่าตอบโจทย์สิ่งที่ตัวเองอยากได้ สิ่งที่ตัวเองอยากทำได้ดีที่สุด คนที่มีเลขหกตกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่คิดยังไง จะแสดงออกมาแบบนั้น นะวาดภาพไว้ยังไงในหัวยังไงจะแสดงออกมาได้อย่างนั้น มันเลยกลายเป็นเลขที่ สามารถถ่ายทอดตำแหน่งนี้นะครับหกเลขที่สามารถถ่ายทอดความเป็นตัวเองที่บริหารจัดการความคิดไอเดียอะไรออกมาเนี่ย มันต้องออกมาแล้วทำให้คนอื่นสนใจ ไม่ใช่ดีที่สุดผมจะบอกตลอดว่า ไม่ใช่ดีที่สุดสำหรับเลขหกตกตำแหน่งนี้นะครับ ไม่ใช่ดีที่สุดไม่ใช่ทำก่อนคนอื่น แล้วก็ไม่ได้เป็นประเภทที่ทำอะไรแตกต่างก็ทำเหมือนชาวบ้านนั่นแหละแต่ว่าทำออกมาแล้วดูดี อ่าทำในรูปในแบบในร่องในรอยทำอะไรออกมาปุ๊บทุกคนต้องเห็นแล้วสะดุดอ่ะ เห็นแล้วต้องมาหยิบอ่ะ ไม่ได้เห็นเพราะไอ้นี่ทำก่อนไม่ได้เห็นเพราะว่าไอ้นี่ทำดีมากๆสวยมากๆไอ้ไม่ทำดีมากๆทำแบบมาตรฐานมากๆหรือคนเนี้ยไม่เหมือนใครหยิบอันนี้ดีกว่าแต่คนจะหยิบสินค้าหรือคนจะหยิบหรือคนสนใจสิ่งที่คนเลขหกเป็นก็คือ มันดู มันดูแบบ หยิบได้เลยอ่ะ นึกภาพไหมเขาชอบอ่ะเขาชอบเขาก็หยิบเขาชอบเขาก็หยิบ ถ้าเป็นสินค้านะถ้าเป็นเลขหกเพราะนั้นคนที่มีเลขหกที่อยู่แถวๆตรงเนี้ยมักจะเป็นคนที่ถ้าไม่เป็นคนที่เป็นหัว create มากๆก็เป็นคนที่เข้าใจตลาดที่ตัวเองกำลังนำเสนออยู่ได้ดี สำหรับผมผมเลยมองว่าเลขเนี่ยกลุ่ม เป็นเลขที่ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะขายของอะไรที่มันอยากจะให้คนสนใจมากๆตรงนี้ก็ตอบโจทย์ นะครับ ตรงนี้ก็ตอบโจทย์ คือถ้าเป็นเลขอื่นนะอย่างเช่นถ้าเป็นเลขหนึ่งเนี่ยเขาจะเน้นความสำเร็จเพราะฉะนั้น ใครเห็นฉันทำก่อนนะฉันไม่รู้ว่าของฉันจะดีมากไม่ดีแต่ฉันทำก่อน มาคนแรกอย่างที่สองคือความแตกต่าง ไม่ได้แตกต่าง อ่าคนอาจจะชอบเพราะความต่างอันนี้มันจะแบบมันจะเป็นแบบ ต้องเป็นเฉพาะกิจจริงๆถ้าเป็นเลขเก้าตรงเนี้ยนะครับนี้สาม ถ้าเป็นเลขห้าคือเน้นมาตรฐานแต่ถ้าเป็นเลขหกคือ ดูดี นั่นแหละเพราะฉะนั้น ภาพรวมของคนที่ทำที่มีหกตกตำแหน่งนี้ นั่นคือออกมาแล้วดูดีอย่างที่บอกไปเมื่อวานด้วยนะครับวันนี้ก็คือคิดอะไรบริหารจัดการยังไงนำเสนอและออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่ เขาจะทำได้ภาพรวมขยายความก็จะประมาณนี้ครับ ลองพิจารณาดูท่านด้านหน้าด้านหลังนะว่าเป็นยังไงชอบไหม แต่ข้อด้อยของกลุ่มนี้ก็คือไม่ค่อยฟังนะไม่ค่อยฟังใครไม่ค่อยสนใคร ทำเลยอยากทำอะไรทำเลยทำอย่างที่ฉันชอบเนี่ยฉันทำเต็มที่ นะครับก็ ส่วนเรื่องจริงๆที่ต้องระมัดระวังไปอยู่ในเรื่องเสริม ของวันเนี้ยเลขกลุ่มเนี้ยเรื่องเสริมอย่างเรื่องแรกเรื่องการเงินก่อน ถ้าหาเต็มสิบผมให้สามสิบ หาเงินนะแล้วเรื่องการเงินเต็มสิบผมให้สามสิบเลยหาเก่งมากๆครับ วิธีการไหนก็ได้ แล้วชอบหาแบบทีละเยอะๆมากๆ หาได้เป็นคนบ้าเงินอ่ะ <laughs> ไม่ง่าย บ้าเงิน อยากได้แล้วต้องได้ หาอะไรต้อง คือต้อง ถ้าพูดถึงเรื่องเงินนี่วิ่งชนอย่างเดียวเลย ต้องได้ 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 เพราะนี่เป็นเลขสูตรของศาสตร์จีนด้วย หกแปดแปด ใช่ไหม เออ นั่นแหละ ต้องได้ ต้องได้ ต้องมา ต้องหา ต้อง เนี่ย หาเยอะ แต่แน่นอน เลขที่หาเงินเก่งๆ วิธีการบริหารจัดการ มันก็จะไม่ค่อยเด่น หามาเพื่อใช้ไง หามาต้องใช้ ต้องใช้ ต้องกินแบบ โอ้โห ต้องกิน ต้องฉลอง ได้มาเยอะต้องฉลองอะไรเงี้ย ประมาณนั้น เต็มสิบให้สามสิบ เรื่องการบริหารจัดการ เรื่องของการเงิน ถึงจะมีแปดเก้าก็ตามนะ แต่แปดเก้าเขาก็เป็นบริหารการระดับหนึ่ง ถ้าเป็นเรื่องของการเงินนะ เขายังจับจ่ายใช้สอยอยู่เหมือนกัน ยิ่งมารวมกับแปดแปดกับหกแปดนี่ เต็มสิบนี่ บริหารจัดการเต็มสิบผมให้สักสาม ให้สักสองแล้วกัน ไม่ค่อยเก่งครับ ภาพรวมกลุ่มนี้ผมให้แปด ให้ระวังเรื่องการใช้จ่ายให้ดี แต่ถ้าถามว่าถ้าคุณเป็นคนไม่ซีเรียสนะ เป็นคนประเภทว่าหามาใช้ไปเนี่ย กลุ่มนี้คุณได้ใช้เงินตลอดแน่ๆ หวือหวาชีวิตนี่แบบโลดโผนเต็มที่ เพราะคิดว่าหาได้แล้วไงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากจะให้เลขหาเงินเก่งๆแบบนี้ แล้วก็อยากจะมีเงินเก็บด้วย คือคุณใช้เบอร์นี้ และให้คนที่เก็บเงินคุณนะ เช่นภรรยาหรือสามีหรือบริษัทอะไรก็ตาม เอาไปเก็บ เรามีหน้าที่หาอย่างเดียว <laughs> เหมือนคุณ เหมือนทรงอ่ะ ช่วงนี้ช่วงดังๆหน่อยคุณเบียร์นะ คุณเบียร์ใบหยกที่ต้องให้เมียบริหารจัดการการเงินส่วนตัวเองก็มีหน้าที่ไปหาเงินอย่างเดียว <laughs> แล้วอยากได้เท่าไหร่เดี๋ยวเมียก็ส่งให้อะไรประมาณนั้นนะครับ นั่นแหละ หกแปดแปดเก้าทรงประมาณนั้นสำหรับเรื่องการเงิน ก็ถ้าใครชอบแบบวือหวาวือหวาเนี่ยจัดเต็ม แล้วก็ยังเหมาะนะ บางคนถามผมว่าเลขไหนมันเหมาะกับเลขพวกการเทรดหุ้นเทรดหุ้นอะไรเงี้ย กลุ่มนี้ผมก็ชอบนะ มันกล้าเสี่ยงกล้าลงทุนกล้าเพื่อจะไปแลกไง โอกาสอะไรซึ่งการเงินมาเขาจัดหนักจัดเต็ม ถ้าได้ก็ได้ทีเยอะๆ แต่ถ้านั้นก็คือเขากล้าเสี่ยงไง บางทีมันเสี่ยงแล้วมันพลาดไปก็เออวันนี้หุ้นเหมือนแบบเหมือนซื้อซื้อทองอะ <laughs> ตอนกำลังพุ่งๆนี่ก็จัดเต็มที่เลยพอมันกำลังดาวๆก็ต้องดอยหน่อย รอรอมันขึ้นนะครับ นั่นแหละ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของการเงินก็มองภาพรวมกันให้ระมัดระวังให้ดีแล้วกันนะครับ สุดท้ายเรื่องของความรัก พูดถึงเชิงบวกก่อน เป็นเลขที่ดึงดูดคนได้ดี เข้าหาคนเก่งนะครับ เป็นคน enter ทง entertain เต็มที่สายเปย์นะใครได้แฟนกลุ่มนี้เขา ถ้าเขาชอบคุณนะเต็มที่เลย <laughs> คุณได้ คุณได้ทุกอย่าง คุณได้สิ่งนั้นเดี๋ยวนี้ดูแลคุณดีมากนะครับ แต่ข้อด้อยนี่คือหนึ่งเขาดึงดูดคุณเยอะ ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ไม่มี ไม่มีศีลธรรม ไม่มี คือศีลข้อสามเนี่ยไม่มีเลยในศาสนาพุทธเนี่ย นี่คือเลขที่แบบว่าใครก็ได้อะ <laughs> เปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ มีสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเป็นสิบอะนะครับเยอะนะใครก็ได้เขาเป็นคนเป็นประเภทว่าใครก็ได้ยังไงก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้แบบไหนก็ได้ นั่นแหละหกแปดแปดเก้าเอาหมด <laughs> นะครับก็ระวังนิดนึงถ้าเป็นคนดีนี่โอเคดีมากแต่ถ้าเป็นคนไม่ดีให้ระวังนิดนึงนะครับให้ระวังนิดนึงว่ามันอาจจะเกิดปัญหาเรื่อง จะบอกว่าครบซ้อนเนี่ยเรียกว่าเป็นชั้นๆ <laughs> เรียกว่าเป็นชั้นๆเป็นคอนโดเลยดีกว่าเรียกว่าพลังเนี่ยสุดยอดมาก เขาเรียกว่าขุนแผนเรียกพี่ประมาณนั้นนะครับกลุ่มเนี้ย นะครับเต็มที่เลย คือถ้าถ้าบางคนไปนั่งเวลาไปนั่งเถียงกันเรื่องเลขเสน่ห์เลขอะไรพวกเนี้ย เสน่ห์ไม่รู้อะหล่อไม่หล่อไม่รู้สวยไม่สวยไม่รู้แต่เอาหมด ชอบเห็นปุ๊บชอบก็จัดเลยจัดเลยอะไรประมาณนั้นเนาะ นี่แหละ หกแปดแปดเก้านะครับเรื่องความรักก็จัดหนักจัดเต็มนะครับแต่ผมบอกทุกคลิปแหละถ้าคุณเป็นคนดีถ้าเป็นเลขกลุ่มนี้คือเป็นคน entertain คนดี ดูแลเอาใจใส่คนดีสายเปย์ ใครได้เป็นแฟนกับคนเลขนี้ที่เป็นคนดีๆนะ คุณสบายใจเลยเขาดูแลคุณอย่างดีแน่นอน นะครับก็ลองพิจารณาดูว่าชอบไม่ชอบยังไงนะครับโอเคนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้ที่นำมาฝากกัน น่าจะตอบโจทย์ไม่มากก็น้อยถ้าใครต้องการคำอธิบายเพิ่มเติมหรือผมใช้เลขกลุ่มนี้อยู่หนูใช้เลขกลุ่มนี้อยู่ ก็ มาคุยกันนะครับทักเข้ามาได้ทางเพจคุยเลขพยากรณ์ทางช่อง YouTube ทางหมายเลขโทรศัพท์ที่ให้ไว้แล้วก็ ไลน์ นะครับที่จริงให้ไว้ก็ โทรปรึกษาคุยได้นะครับผมโอเคแล้วก็วันนี้นะวันนี้จริงๆแล้วถ้าเป็นคลิปเนี้ย จะเป็นวันจันทร์ที่สองนะวันนี้เริ่มเรียนนะครับเย็นนี้แต่ถ้าเป็นในชั้นเรียนก็จะเป็นยังเป็นวันอาทิตย์อยู่นะ พรุ่งนี้ก็จะเริ่มเรียนวันแรกนะครับเกี่ยวกับการอ่านการเรียนตัวเลขของเรานะครับ กลับมาสู่คลาสของปีคลาสแรกของปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับยังไงก็ยินดีต้อนรับทุกท่านที่สมัครเข้ามาเรียนแล้วก็ยินดีต้อนรับศิษย์เก่าทุกท่านที่เข้ามานั่งฟังด้วยนะครับโอเค วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องคุยด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ